เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้อง พามาชมนา สำหรับแปลงนาที่ มีหญ้าชนิดนี้พี่น้อง มีหญ้าชนิดนี้ หญ้าชนิดไหนวะดิ นี่หญ้าชนิดนี้พี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าหญ้าอิหยังพี่น้องเอ้ย เนี่ย คือสำหรับ นาแปลงไหนหรือว่านาใคร ที่มีหญ้าชนิดนี้เห็นบ่ นี่ คือ บ่ต้องกังวลพี่น้อง ถ้าหญ้าชนิดนี้ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปรีบกำจัดมัน คือหญ้าชนิดนี้นี่ เดี๋ยวหมดอายุมัน เดี๋ยวมันก็ตายพี่น้อง เดี๋ยวหมดอายุมัน เดี๋ยวมันก็ตาย เนี่ย คือจั่งแบบนี้ เหมือนแบบเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันเป็นดอกแก่แล้วมันก็จะตายลงทั้งต้น ทั้งเมล็ดอะไรตายหมดพี่น้อง คือเฮาบ่ต้องไปรีบร้อนรีบเร่งไปกำจัดหรอก ก็เพราะว่าก็คือว่าเนาะ คือ เทคนิควิธีการกำจัดหญ้า หรือว่ากำจัดวัชพืชโดยการตัดทั้งข้าวตัดทั้งหญ้าไปด้วยกันนี่ คือ ผมก็เคยบอกไปแล้วแหละว่า คือมันต้องรอเวลาพี่น้อง รอเวลา รอจังหวะ แล้วก็เทคนิค วิธีการที่เหมาะสม สำหรับการกำจัดหญ้าแต่ละชนิด มันไม่เหมือนกันเด้พี่น้อง คือจั่งผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นหญ้าที่เป็นดอกอันเนี้ย คือ จะกำจัดโดยการตัดก็ได้ แต่ว่าต้องรอให้มันแก่สักหน่อยหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้าไม่อยากกำจัดเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายของมันเองพี่น้อง หรือไม่ก็ คือบางคนก็ขังน้ำ ขังน้ำใส่ ก็ได้คือกันพี่น้อง เพราะว่าหญ้าชนิดนี้มันคือหญ้าบกพี่น้อง มันไม่ใช่หญ้าน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคน หรือว่าบางคนก็ ถามเข้ามา ว่า หญ้าชนิดนั้น หญ้าชนิดนี้จะกำจัดได้ยังไง ไม่อยากตัดข้าว ขังน้ำได้ไหม ก็คือว่าเนาะ คือ ผมก็เคยอธิบายไปแล้วแหละ วิธีการกำจัดหญ้า ไม่ว่าจะเป็นการตัดใบ หรือว่าจะเป็นวิธีการขังน้ำ หรือว่าจะเป็นวิธีการฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาคุมหญ้าเนี่ย มันต้องดูสถานการณ์ มันต้องดูหน้างานจริงๆ พี่น้อง วัชพืชที่มันขึ้น ในนาเราเนี่ย ก็อย่างเช่นเนี่ย เหมือนต้นอันนี้ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าต้นสโหนบ่พี่น้อง เนาะ ต้นสโหนเนาะนี่เนาะ แต่มันยังเล็กอยู่ คือเนี่ย หญ้าสโหนนี่พี่น้อง หญ้าสโหนนี่ คือขังน้ำนี่ ถ้าน้ำไม่ท่วมยอดนี่ ไม่ตายเด้พี่น้อง บ่ตายเด้ แล้วก็มีอีกหญ้าอีกชนิดหนึ่งก็อย่างเช่น หญ้าผักบุ้ง หรือว่าหญ้า เขาเอิ้นว่าหญ้าหยัง อีกแบบหนึ่ง มันบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อย่างเช่นหญ้าผักบุ้งนี่ ถ้าเราจะไปขังน้ำนี่ มันก็บ่ตายพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้าผักบุ้งเนี่ย มันจะลอยตามน้ำ เพราะฉะนั้นวิธีกำจัดเฮาก็ต้องเลือก หรือว่าจะฉีดยา หรือว่าจะตัด แม่นบ่ล่ะ แต่โดยภาพรวมนะพี่น้องนะ โดยภาพรวมเนี่ย เราต้องดูแปลงนาของเรา คือถ้ามันไม่รกจริงๆ หรือว่ามันไม่เยอะอะไรซะมากมาย คือจั่งแบบนี้ คือแบบนี้นี่ โดยภาพรวมเนี่ยมันจะมีแต่หญ้าชนิดนี้ หญ้าชนิดนี้มันสิหลายนี่ เพราะฉะนั้นนี่ วิธีการกำจัดเฮาต้องเลือกพี่น้อง เราต้องเลือกดู อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนี่ ในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนี่ก็คือเรื่องน้ำพี่น้อง นี่ คือเรื่องน้ำนี่แหละ นี่ คือน้ำนี่ น้ำนี่มันช่วยได้นะพี่น้อง มันช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือ อย่างสมมุติว่า ถ้าหญ้าหรือว่าวัชพืชในนาของเราเนี่ย โดยส่วนมากอะมันเป็นหญ้าบก มันเป็นหญ้าบก คือนาหว่านข้าวแห้งอะ นาหว่านข้าวแห้งซะส่วนมากเนี่ย หญ้าที่เกิดนะพี่น้องนะ หญ้าที่เกิดนะส่วนมากจะเป็นหญ้าบก นี่แหละคือข้อดี ข้อดีที่ผมบอกว่าภาคอีสานเฮาน่ะ มันควบคุมน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะแนะนำเสมอ ผมจะพูดเสมอว่า สำหรับการทำนาเนี่ย ในภาคอีสานเราอะ ถ้าจะทำนาหว่านเนี่ย ผมจะบอกเสมอว่า ให้ทำนาหว่านข้าวแห้ง อย่าไปทำนาตม ผมจะแนะนำแบบนี้เสมอ เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยหลักๆ ก็คือเรื่องวัชพืชนี่แหละพี่น้อง การทำนาหว่านข้าวแห้งเนี่ย โดยส่วนมากนะ หญ้าที่งอกเนี่ย โดยส่วนมากมันจะเป็นหญ้าบกพี่น้อง มันจะเป็นหญ้าบก แล้วทีนี้พอน้ำมาเนี่ย เราขังน้ำน่ะ มันก็ตายพี่น้อง มันก็ตายแล้ว แต่ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปทำนาตมบาดนี้ นาตมโดยส่วนมากนะพี่น้อง นาตมโดยส่วนมากอะ มันจะเป็นหญ้าหนามนะพี่น้อง ที่มันงอกนะ หญ้าหนามก็ อย่างเช่นหญ้าอะไรล่ะ โดยส่วนมากก็หญ้าอิหยังเขาเอิ้นว่าหญ้า ก็ ส่วนมากนี่จะเป็นหญ้าไอ้หนวดปลาดุกเนาะ โดยส่วนมากนี่ หญ้าชนิดนั้นนี่คือมันทนพี่น้อง มันทนน้ำ ถามว่ามันเป็นหญ้าน้ำ มันเป็นหญ้าน้ำไอ้ 100% ไหม มันก็ไม่เชิงว่าน้ำ 100% พี่น้อง แต่มันเป็นหญ้าที่ทนน้ำ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่กำจัดยากพี่น้อง แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราทำนาหว่านข้าวแห้งเนี่ย หญ้าที่เกิดเนี่ย โดยส่วนมากนะพี่น้อง ร้อยละ 90 มันจะเป็นหญ้าบก เพราะฉะนั้นหญ้าบกหรือว่าพืชบกเนี่ย เวลาน้ำมา เวลาน้ำมาเนี่ย เราขังน้ำเนี่ย หญ้าบกมันไม่ชอบน้ำพี่น้อง บางทีนี่เฮาบ่ได้กำจัดดอก แต่ว่าเพียงแต่เราขังน้ำเนี่ย มันก็ตาย เห็นบ่ อันนี้คือมันคือข้อดีเด้พี่น้อง สำหรับการเลือกวิธีการเฮ็ดนาเนี่ย ไม่ใช่ว่า ผมเคยบอกแล้วว่า ถ้าเลือกได้พี่น้อง ถ้าเลือกได้ ถ้าเลือกวิธีการได้เนี่ย สำหรับการเฮ็ดนาในปัจจุบันนะ ทำนาแบบรวดเร็วทันใจ ลดต้นทุนนี่ ก็คือพยายามทำนาหว่านข้าวแห้ง แต่ถามว่านาหว่านข้าวแห้งน่ะมันดีที่สุดไหม คือ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย สำหรับผมนะ ผมมองว่านาหว่านข้าวแห้งนี่มันดีที่สุดแล้วพี่น้อง มันลดต้นทุนที่สุดแล้ว แต่ก็คือว่านะ คือบางคนก็อาจจะมองว่ามันหญ้ามันหลาย แต่ก็คือว่าล่ะ คือถ้าเราจะไปทำนาดำ เฮาสิไปเฮ็ดนาดำนี่ ถามว่าวัชพืชมันน้อยจริงพี่น้อง แต่ว่ามันไปเสียในเรื่องต้นทุน แล้วก็ระยะเวลาในการจัดการพี่น้อง มันยุ่งยากเสียเวลา สำคัญนี่คือมันเหนื่อยพี่น้อง มันเหนื่อยเฮ็ดนาดำนะ โดยเฉพาะเราไม่มีเครื่องทุ่นแรง เราไม่มีเครื่องจักร เฮาบ่มีอุปกรณ์เครื่องจักรทางการเกษตร คือจั่งญี่ปุ่นเขาเด้พี่น้อง ญี่ปุ่นเกาหลีเขาเนี่ย ทำไมเขาถึงทำนาดำ ก็เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี เขามีระบบชลประทาน คือการจัดการเนี่ยมันบ่คือกันพี่น้อง คืออย่างก็มีไอ้ FC บางคนบอกว่า โอ้ย ที่ผมเสนอไปบอกว่า โอ้ย ทำเกษตรเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมันยาก มันรวยยาก ก็ยังมีคนมาเถียงบอกว่า โอ้ย อิสราเอล ทำไมเขาทำเกษตรแล้วรวย เกาหลี ญี่ปุ่นเนี่ย ทำไมชาวนาเขาถึงรวยแท้ ก็คือมันคนละระบบไงพี่น้อง มันคนละระบบไง ญี่ปุ่นเขาเนี่ย เกษตรกรเขารวย ข้าวเขาเป็นราคาจริงพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบ แล้วก็ภูมิประเทศ หลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่งพี่น้อง ของเขาคือมัน เขาเรียกว่า มันเกี่ยวกับประเทศเขาแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไปเปรียบเทียบแบบนั้นนี่ บอกว่าคนไทย ญี่ปุ่นเขายังทำรวยเลย คนไทยก็ต้องทำเกษตรรวย มันบ่รวยพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปบ่ได้ มันยากที่จะเป็นไปได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คือว่า คือแนะนำว่าคือเราต้องดูพื้นที่อย่างว่าแหละ บางครั้งนี่วลีหรือว่าวาทกรรมที่เขาบอกว่า ขยันผิดที่เนี่ย 10 ปีก็บ่รวย ก็แม่นความเขาแหละพี่น้อง ถ้าเราไปขยันแถวญี่ปุ่น แถวเกาหลี ไปเฮ็ดนาแถวเกาหลี แถวญี่ปุ่นเนี่ย ว่าผมว่ารวย รวยแน่นอนแหละ แต่ถ้ามาขยันทำนาที่ประเทศไทย พี่น้องคิดว่ามันสิรวยบ่ ไอ้ตอนนี้ก็ราคาข้าวนาปังก็ตันละ 500 ตันละเท่าไหร่ ตันละ 5,000 6,000 เอง แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละพี่น้อง คือลดต้นทุนได้ อันไหนที่เราลดต้นทุนได้เนี่ย เฮาพยายามลดพี่น้อง เรื่องปุ๋ยก็เหมือนกัน ข้าวงามข้าวสวยอยู่แล้ว ไม่มีวัชพืชนี่ ปุ๋ยรอบแรกบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้พี่น้อง ลดต้นทุนให้มันได้มากที่สุด ลดเอาแนวสไตล์ของเฮานะพี่น้อง เราเหมาะกับวิธีการแบบไหน เลือกให้เหมาะกับตัวเรา เลือกให้เหมาะกับพื้นที่เราพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย เดี๋ยวจะคลิปต่อไป เดี๋ยวจะถ่ายเทคนิคดีๆ แนวทางการกำจัดวัชพืช การดูแลข้าว การขังน้ำอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวรอชมรอติดตามพี่น้อง โอเค ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ